ที่โรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดงานมหกรรมการเงินเพื่อครูไทย Unlock a Better Life ครั้งที่ 5 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีผู้บริหารจากกระทรวงศึกษาธิการรวมถึง 16 หน่วยงานค่ะทั้งภาครัฐภาคเอกชนสถาบันการเงินชั้นนำของประเทศไทยเข้าร่วมงาน ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะจะจัดเป็นครั้งสุดท้ายค่ะนับตั้งแต่เปิดตัวโครงการเมื่อต้นปี 2566 เพื่อผลักดันการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างจริงจังทั้งระบบ โดยภาพรวมตลอดระยะเวลาการดำเนินโครงการถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจค่ะมีครูที่ได้รับการช่วยเหลือแบบพุ่งเป้ามีการเจรจาไกล่เกลี่ยและปรับโครงสร้างหนี้แล้วจำนวน 1,361 รายแก้ไขหนี้ได้กว่า 1,849 ล้านบาทค่ะ รวมถึงอบรมให้ความรู้วินัยการเงินสำเร็จแล้วค่ะกว่า 6,500 ราย และถึงแม้ว่างานมหกรรมการเงินเพื่อครูไทยนะคะจะเดินทางมาถึงครั้งสุดท้ายแต่ว่ากระทรวงศึกษาธิการค่ะยังคงเดินหน้าแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของครูไทยทั้งระบบให้เป็นรูปธรรมโดยจะขยายผลการดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูต้นแบบให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคมากขึ้นเพื่อให้ครูไทยมีระเบียบวินัยทางการเงินที่เข้มแข็งมีสภาพคล่องทางการเงินที่สมดุลในการจัดการภาระหนี้สินและมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นได้จริงค่ะ
ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน
แล้วคราวนี้อัตราดอกเบี้ยสหกรณ์เท่าไหร่ 4.80 แล้วเขาจะ
เอา